ถามหมอเลยถามหมอตรงๆเลย ตอนที่ หมอติ่งเนี่ยผ่าตัดใหม่ๆอาบน้ำเสร็จเจอป๊อปเนี่ยไปโรงพยาบาล ว่าเข็นเข้าไปผ่าตัดใหญ่เลยวางยาสลบเลยปกติมันต้องเจาะมาดูก่อนว่า ไอ้ก้อนเนื้อนั้นมันเป็นมันเป็นซีสน้ำหรือซีสอะไรก็ว่าไขมันหรืออะไรเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนี่วางยาสลบ เลยใหญ่เลย แล้วกลับกลับมาจากบ้าน เขาเขาแพ้ยาปฏิชีวนะทุกตัวเลยเขามีประวัติมีแพ้ยาเพนิซิลลินอะไรต่ออะไรเยอะแยะ กลับมาที่บ้าน แผลยังไม่หายระบมละสองวันครับมีพยาบาลตามมาแล้วบอกว่าให้ไปยกยวง แล้วคุณไม่ยกซะเลยละตอนโน้นน่ะ คุณให้ก็อีกสิบห้าวันเนี่ยเขาบอกสิบห้าวันเนี่ยต้องทำภายในสิบห้าวันไม่งั้นไม่รับรอง ความปลอดภัย มันจะแพร่กระจายเฮ้ยสิบห้าวันเนี่ยนะ คุณให้เขาวางยาสลบใหญ่อีกแล้วเหรอ มันไม่ไม่ถูกต้องนะความจริงผมว่าไม่ไม่ถูกต้องอ่ะ สุดแล้วเราก็ต้องไปหา คำตอบหลายๆตอบ นะไปถามหมอสุดท้ายไปเจอหมอหมอก็คือบริษัทผมมีคนที่เป็นเหมือนกันแล้วก็พอดีนัดหมอหมอใหญ่เลยนะ แล้วปรากฏว่า ปรากฏว่า หมอบอกว่าไปถามหมอว่าทำไมต้องยกยวงภายในสิบห้าวันเลยหมอบอกคุณคุณอยากให้ผมพูดตรงๆไหม หมอพวกนั้นมันโง่ หมอหมอพูดเองอ่ะ ถ้าจะยกยวงอ่ะ หลับตาผมก็ทำได้ ถ้าคนไข้ผมอ่ะป่วยจิตตก ให้ไปเที่ยวสบายก่อนอีกสองเดือนกลับมาก็ยังไม่ตาย อีกเดือนนึงมันก็ไม่ตาย แล้วคุณคิดว่าคุณจะเชื่อใคร เพราะฉะนั้นการที่มีโรคร้ายแบบนี้เนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยครับ ขอคำปรึกษาหลายๆหมอหน่อย แล้วก็ถามหมอตรงๆเลยโครงการในการรักษาเป็นยังไง นะผมไม่ได้ลบหลู่นะผมบอกก่อนผมยังใช้บริการท่านอยู่ นะฮะ นี่ไงครับ เพราะ ผมว่านะ ธรรมชาติบำบัดอาหารเป็นยาผมว่าดีที่สุดและอย่าขออย่าอย่างเดียวอย่าสุดโต่งกันไป
ค่ะ
นะฮะ
มีมีอาการง่ายๆด้วยค่ะท้องผูกเรื้อรังค่ะทำยังไงคะ
ท้องผูกเรื้อรังเหรอครับเพราะผูกเรื้อรังเนี่ย ต้องต้องกลับไปดูก่อนนะฮะว่า
พวกอะไรที่มีพวกระบบขับถ่ายดีๆนะพวก
ฮะ
อาหารที่มีช่วยย่อยช่วยขับถ่ายดีๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ
ถ้า
คือต้องต้องเริ่มจากอาหารที่ย่อยง่ายก่อน
อ่าค่ะ
อาหารที่ย่อยง่ายถามว่าอายุเท่าไหร่ นะฮะ ทานอาหารประเภทไหนถ้ายังทานอาหารเนื้อสัตว์อยู่ผมบอกได้เลยครับ
อืม
ผุแน่
อืม
แล้วถามว่าน้ำพอไหม
อืมค่ะ
ถ้าในร่างกายเราน้ำไม่พอเนี่ยคุณคิดว่าร่างกายเราน้ำมาจากไหนล่ะ อ่ะเลือด มันยังไหลเวียนอยู่เลือดก็เริ่มหนืดขึ้นใช่ไหมฮะ ถามว่า ที่ไหนเราเป็นแหล่งแหล่งน้ำที่ดีที่สุด คือ อุจจาระเรายังชุ่มอยู่อ่ะ ถูกไหม มันก็ดึงน้ำจากอุจจาระมาใช้ก่อนดิ
อืมค่ะ
ก็ดึงมากๆเข้าอุจจาระแข็งง่าย
อืม
เหมือนเหมือนขี้หมาเริ่มตากแดดเลย ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าไม่เคยกินเลยไอ้น้ำมันหอมระเหยข่าตะไคร้ผิวมะกรูดนะไอ้ กระทงกระชายหรือไอ้ไอ้เนี่ย ใบ สะระแหน่ กะเพราไม่กินเลย แล้วลมมันมาจากไหนล่ะที่มันดันออกอะ
อืม ค่ะ
แล้วไม่เคยเคลื่อนลำไส้เลยอะ ใช่ไหมบางคนก็นั่งทั้งวัน ใช่ไหมเพราะต้องถามก่อนว่ายังไงเพราะผมเนี่ยจะกิน เผือก ผมนึ่ง แล้วผมก็จิ้มจิ้มน้ำผึ้งกิน ผมกินเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยเดี๋ยวมีก็ต้องซื้อกลับไป อะโวคาโดนี่ใช่ไหม มีโอเมก้าสามเยอะมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ แพงหน่อยแต่ผมกินผมกินแล้วมันไม่มีเจ๊งเพราะผมกินเองเล่นการพนันมันยังเจ๊งเลยแต่นี่ผมกินเองมันจะเจ๊งได้ยังไง ถูกไหมครับผมกินเพื่อชีวิตผมผมกินเพื่อสุขภาพผม เพราะอย่ามาบอกผมเลยว่า นู่นนี่ถามว่ากินอย่างอื่นได้ไหมพิซซ่าเอาละบ้าง เนาะ มันขัดใจได้ยังไงอ่ะใช่ไหมยิ่งขัดใจเมียยิ่งขัดไม่ได้เลย
<laughs> โอเค ใช่ไหมใช่
ใช่ไหม เอออ่ะว่ามามีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเลย
<laughs> อ่ะมีมีมีเจ็บแปลบหน้าอก
ไม่ไม่คือคือคือคนเนี้ยต้องกินน้ำ
เป็นเป็นโรคหัวใจไหม อ๋ออ่ะคนนี้สรุปคนเมื่อกี้นะคะสรุปว่าให้ต้องกินน้ำเยอะหน่อย
อ่าเมื่อกี้กินน้ำกินอาหารที่ย่อยง่ายนะกินน้ำผักปั่นนะฮะกินแต่ของผมนี่มะละกอเป็นหลัก
กินอาหารย่อยง่าย อ่าค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่มะละกอนะช่วย
ใช่ไหมมะละกอเพนตลูปอะไรเงี้ย
ให้ขับถ่ายดี
พวกที่มีกากใยเยอะๆ
ค่ะ
ใช่ไหมอีกตัวนึงนี่ไงน้ำสำรองไง
น้ำสำรองก็ช่วยได้นะในเรื่องระบบขับถ่ายป้องกันท้องผูกแก้เรื่องท้องผูกได้ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยเออ เออ ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มลมในลำไส้
ค่ะ
ถามว่าผายลมไหมไม่ผายลมเลย
เพิ่มลมในลำไส้
ก็เอาที่ไหนมาเบ่งแล้วลมไอ้แก๊สเน่าๆอ่ะสตาร์ทรถเรายังมีท่อเสียเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วแล้วย่อยไปแล้วแก๊สพวกนี้ไปไหนอ่ะมันซึมเข้า
อืม
ซึมเข้าผิวหนังไม่ซึมเข้าระบบแล้วมันมาเอาออกทางผิวหนัง
ค่ะ
ขับขับของเสียเนี่ยนะฮะ ขับได้ตั้งหลายทวารด้วยกันเขาที่ก็บอกนวะทวารอะไรทวารก็ว่าไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มากๆก็คืออุจจาระปัสสาวะแล้วก็ต่อมเหงื่อครับ คนที่ไม่ไม่เคยออกเหงื่อไม่ออกนะไตต้องทำงานแทนหนักมาก แล้วคนที่เห็นไหมบางทีบางครั้งคราวเราคันใต้ผิวหนังโดยไม่รู้เลยว่าเอ๊ะมันมันคันมาจากอะไรใช่ไหมนี่ไงอ่ะตอบแล้วถ้ารายละเอียดนี่ก็ค่อยว่ากันนะฮะ
ค่ะก็อาจจะโทรไปสอบถามคุณหมอเพิ่มเติมในรายละเอียดก็ได้อันนี้เดี๋ยวเราลองไปที่คนต่อไปนะ
ได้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  ล้างลำล้างลำไส้ก่อน
อ่า
ล้างถังขยะเราก่อน
อ๋อ ค่ะอันนี้เขาบอกว่าเขามีอาการเจ็บแปลบที่หน้าอกค่ะเกรงว่าจะเป็นโรคหัวใจใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหมครับอ่า
โอ้ อกหักก็ปวดใจอย่างเงี้ยนะ
อันนี้มัน <laughs> มีหันหลายเหตุปัจจัยใช่ไหม
เออนะฮะลองดูลองดูไอ้ที่บอกเจ็บอกเจ็บตรงไหนล่ะครับนะฮะ
เจ็บแปลบที่หน้าอก อ๋อมีมีหลายจุดด้วยเหรอคะ
อ้าว ใช่ไหม
บริเวณ
บางทีลมมันตีขึ้นมันจุกอกอะ
อ๋อเกิดการจุกอก
ไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวหัวใจเลยใช่ไหมมันแน่นแน่นตรงเนี้ยกดไหลย้อนก็แน่นใช่ไหมถ้ามันแป๊บแป๊บมันเป็นหัวใจเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะลอง ว่างๆลองลองลองอย่างนี้ดูสิครับเนี่ย
คลึงเหรอคะ คลึงนวด
เนี่ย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  เนี่ยนิ้วหนึ่งอย่าอย่าไปเรื่อยมันจะมีดุมหลุมของมันอยู่พอกดไปป๊บเนี่ยมันจะมันจะ
นะคะนะคะเดี๋ยวนะคะอีกทีได้ไหมคะ
นั่นเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้นะกดเนี่ยลองลองจิ้มดูแล้วคลายไปเรื่อยๆเนี่ยพอพอบางบางทีเนี่ยเฮ้ย
ค่ะ
ทำไมมัน มันเสียวซ่านไปข้างหลัง ตัวนั้นนะลมลมมันอั้นอยู่
อ๋อค่ะ
นะฮะ อันนี้อันนี้ต้องต้องดูนะฮะแล้วก็เขาออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า ใช่ไหมเขามีไขมันเลือดในเลือดสูงไหมโอ้ยมันมีรายละเอียดอีกเยอะไม่ใช่บอกว่าจบอกแล้วจะเป็นหัวใจไม่ใช่
ค่ะ อืม อืม
นะฮะนี่นี่แต่มันมีแนวโน้มว่าจะใช่
แต่ถ้าไม่แน่ใจยังไงก็โทรไปถามคุณหมอได้
คือคือคือ ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ
เพราะมันก็มีหลายสาเหตุอยู่เหมือนกันนะ
เขาอ้วนไหมมันไม่มีมันมีปัจจัยตั้งหลายหลายอย่างเออใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูรูปก่อนนะ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ค่อยนะ
หลายหลายอย่างมากเลยอ่ะเพราะมันอยู่ว่าไอ้ปวดอก
ค่ะ
มันมันไม่ไม่ไม่เชิงนักอ่ะนะใช่ไหม
ยังฟันธงให้ไม่ได้ไม่แน่เพราะต้องไปดูว่าอ้วนหรือเปล่าหรือมีอาการอะไรจากอย่างอื่นไหมมีหลายอย่างนะคะค่ะ
เออ ใช่ไหมเออใช่ไหมนี่เยอะแยะเลยอ่ะเพราะมานั่งกัน ดูตาก็รู้แล้ว
ค่ะ อ่า
นะ
แล้วก็มี
ดูตาก็รู้แล้ว
ค่ะ
ดูลิ้นก็รู้แล้วว่า
อ๋อ
ย่อยดีไหม โอ้บางคนแลบลิ้นออกมาโอ้โหขาวเผือกเต็มมาหมดเลยลิ้นบางคนเนี่ยแดงกำใช่ไหม ใช่ไหมรู้ตัวแดงกำใช่ไหมแล้วมีเงาเงาใช่ไหมไอ้นั่นร้อนกันไปแล้ว
ค่ะ
ร้อนชื้น นี่นี่ครูบาอาจารย์สอนมานะมีมีอาจารย์ผมชื่อ ชื่ออาจารย์เอ่อศักดิ์ชัยเนี่ย เขาดูพวกนี้ผมกำลังเรียนอยู่นะไม่ไม่ไม่ใช่มาจากผมนะ นะแล้วผมก็สังเกตดูเนี่ยคนไข้ผมที่เป็นที่เป็นมะเร็งนะโอ้โหโคนลิ้นนี่หนา ครบเลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ผมถ่ายหมดตรงนี้นะฮะโอเคมีอะไรไหม
ค่ะ คอเลสเตอรอลค่ะคอเลสเตอรอลสูงทานอะไรช่วยได้คะ
ฮะ คอเลสเตอรอลสูง
คอเลสเตอรอลสูง
คุมอาหารอย่างเดียวอยู่แล้วคุมอาหารออกกำลังกาย นะแล้วผัดไทย
คุมอาหารพวกมันๆนี้ใช่ไหมฮะอ่าทอดมัน
ใช่ใช่ใช่อยากกินของทอดของมันใช่กินอะไรที่พื้นๆสดใหม่อะไรเงี้ยอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ พืชผักนะ
ผักแน่นอนผักหลายละตัวเนี่ย
เน้นพืชผัก ค่ะ
ล้างล้างหลอดเลือดดีจังเลย
อ่ะค่ะคำถามถัดไปค่ะปวดเข่าค่ะ แหม
ปวดเข่า
ปวดเข่ามันมีหลายสาเหตุอีกไหม
ใช่ ปวดเข่านี่ถามว่า
<laughs> ต้องถามอายุก่อนไหม <laughs> อ๋อนี่คนเดียวคนเดียวกับเจ็บแป๊บที่หัวใจค่ะแอบดูรูปอยู่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน ใช่ไหม
<laughs> คุณใช่ไหมคนถามคนเดียวกัน
เนี่ยแล้วคุณรู้ว่าว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ถามว่านั่งยองๆได้หรอใช่ไหมใช่ไหมอย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณลองนั่งยองๆดูดิมันตึงไหมล่ะตึงขาไหมล่ะ
นอ ตึง
ตึงครับ
ค่ะ
ถ้าตึงถ้าตึงนี่แสดงว่าคุณคุณเสียศูนย์แรกแล้วอย่างอย่างเนี้ย อย่างเขาบอกว่าเนี่ยปวดปวดกล้ามเนื้อหลัง
ค่ะ
เขาไปบอกว่ากระดูกทับเส้น
อ๋อ